อ่ะสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับรายการสุดยอดอาวุธประจำสัปดาห์ทางช่องพีรพล The Bank Channel นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงนะครับว่าเพราะอะไรนะครับการจัดการกับกลุ่มกองกำลังว้าแดงเนี่ยนะครับถึงเป็นเรื่องที่ยุ่งยากและกลุ่มกองกำลังว้าแดงเป็นใครมีอิทธิพลอย่างไรมาฟังกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับกลุ่มกองกำลังว้าแดงเนี่ยนะครับมีชื่อเรียกทางการว่ากองทัพผสมรัฐว้าหรือเรียกว่า United Wa State Army หรือมีตัวย่อว่า ยู ดับเบิลยู เอส เอ นั่นเองนะครับ โดยกลุ่มสหรัฐว้านะครับหรือกองกำลังว้าแดงเนี่ยนะครับมีความเป็นมาและความสัมพันธ์กับประเทศไทยมาอย่างยาวนานนะครับเพราะในสมัยก่อนเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยนะครับก็เคยอาศัยกลุ่มกองกำลังของว้าแดงเนี่ยนะครับเป็นการกันชนระหว่างไทยกับพม่านะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยกลุ่มว้าแดงเนี่ยนะครับมีความสัมพันธ์กับจีนมากขึ้นเพราะว่าพม่าเนี่ยมีมีบทบาทที่อ่อนแอลงนะครับจากสงครามภายในของเขาทำให้กลุ่มว้าแดงเนี่ยนะครับซึ่งเป็นกลุ่มกองกำลังที่มีอาวุธค่อนข้างจะทันสมัยนะครับมีอำนาจมากขึ้นและมีความสัมพันธ์ติดกับจีนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับทำให้ทางการไทยเราเนี่ยการจะไปจัดการด้วยวิธีที่ค่อนข้างจะรุนแรงแบบสงครามเนี่ยจะทำไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าอย่างแรกเนี่ยในอดีตเนี่ยเราเคยพึ่งพาเขาเป็นรัฐกันชนกับพม่านะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยความสัมพันธ์ก็เปลี่ยนไปเนื่องจากเขาไปสัมพันธ์กับจีนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และกลุ่มกองกำลังว้าแดงเนี่ยนะครับในปี สองห้าสี่หก เนี่ยนะครับทางอเมริกาได้ประกาศไว้เลยนะครับว่ากลุ่มว้าแดงเนี่ยเป็นเครือข่าย ยาเสพติดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเรียกได้เลยว่าเขามีอิทธิพลนะครับโดยเฉพาะในด้านของยาเสพติดเพราะฉะนั้นการที่จะกวาดล้างหรือเจรจากับกลุ่มว้าแดงเนี่ยเป็นไปได้ยากมากเพราะเขามีกลุ่มยาเสพติดหนุนหลังด้วยนั่นเองนะครับแม้แต่สหรัฐยังประกาศเลยว่าเขามีอิทธิพลและมีเครือข่ายใหญ่ที่สุด ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับซึ่งยาบ้าหลายปริมาณหลายหลายรูปแบบเนี่ยนะครับก็เข้ามาผ่านทางไทยเนี่ยผ่านทางรัฐของว้าแดงนั่นเองนะครับนั่นเลยเป็นคำตอบได้ว่าว้าแดงเนี่ยเอาเงินมาจากไหนในการซื้ออาวุธและจัดหาอาวุธและทำไมถึงเป็นกลุ่มกองกำลังติดอาวุธที่ค่อนข้างจะมีอิทธิพลและทางการไทยจะจัดการได้ยากมากนะครับ และกลุ่มว้าแดงเนี่ยนะครับครั้งหนึ่งนะครับทางกองทัพพม่าเนี่ยนะครับก็เคยสนับสนุนนะครับให้กลุ่มว้าแดงเนี่ยเป็นตัวแทนนะครับในการสู้กับกองทัพรัฐฉานใต้ของเจ้ายอดศึกนั่นเองจะเห็นได้เลยนะครับว่ากลุ่มว้าแดงเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเพราะครั้งหนึ่งเนี่ยเคยมีความสำคัญกับทั้งไทยนะครับในฐานะรัฐกันชนระหว่างไทยกับพม่านะครับและกับพม่ากับกลุ่ม กลุ่มชนกลุ่มน้อยของรัฐฉานใต้ของเจ้ายอดศึกนะครับและล่าสุดเนี่ย กลุ่มว้าแดงเนี่ยนะครับมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจีนมากๆนะครับ ในส่วนของกองทัพนะครับกลุ่มว้าแดงเนี่ยนะครับมีกำลังพลนะครับประมาณ สามหมื่น นายนะครับและมีกำลังสำรองเนี่ยที่พร้อมรบประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น นายจากหลายสื่อที่วิเคราะห์มานะครับผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยดูให้ให้ชัดก็คือแล้วถ้าเราสังเกตอาวุธนะครับกลุ่มว้าแดงเนี่ยจะใช้อาวุธแบบ เอ เค สี่สิบเจ็ด ซึ่งผลิตจากจีนนะครับรวมไปถึง การเดินแถวนะครับเครื่องแบบต่างๆเนี่ยจะคล้ายกับกองทัพจีนนะครับ นอกจากอาวุธปืนไรเฟิลจู่โจมแบบ เอ เค สี่สิบเจ็ด แล้วครับอาวุธหนักหลายรูปแบบเช่นปืนต่อสู้อากาศยานเนี่ยก็มีการวิเคราะห์นะครับว่ากลุ่มว้าแดงณปัจจุบันเนี่ยได้มีการนำเข้าและสั่งซื้อจากจีนเป็นจำนวนมากนั่นเองนะครับ และจากเว็บไซต์ เจนส์ ดอท คอม เนี่ยได้บอกว่ากลุ่มว้าแดงนะครับในตลอดมาที่ผ่านมาตลอดตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาขออภัยนะครับเขาได้มีการปรับปรุงกองทัพให้ทันสมัยอยู่เสมอนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยนะครับจะเป็นในเรื่องของโดรนนะครับหรืออากาศยานไร้คนขับแบบติดอาวุธเรียกได้ว่าเป็นกองทัพที่ทันสมัยมากๆนะครับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถือว่าเป็นกลุ่มกองกำลังที่มีโดรนเป็นของตัวเองด้วยนะครับเป็นโดรนติดอาวุธด้วย รวมไปถึงหลายสื่อยังวิเคราะห์เหมือนกันนะครับว่ากองทัพว้าแดงเนี่ยนะครับมีเฮลิคอปเตอร์แบบมี เอ็ม ไอ สิบเจ็ด นะครับอ่านผิดขออภัยนะครับอาจอาจจะอ่านเป็น มิว เอ็ม ไอ สิบเจ็ด แล้วกันถ้าอ่านผิดขออภัยจริงๆนะครับอ่ามีเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ด้วยซึ่งเป็นเฮลิคอปเตอร์รุ่นเดียวกับที่หลายประเทศใช้และมีจรวดต่อสู้อากาศยานนะครับแบบ ที วาย เก้าสิบ จากจีนนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับได้แสดงให้เห็นเลยนะครับว่ากองทัพรัฐว้าแดงเนี่ยนะครับหรือกองทัพว้าแดงเนี่ยนะฮะเป็นอีกกองทัพหนึ่งที่มีขีดความสามารถค่อนข้างสูงนะครับแม้แต่ทหารพม่าเนี่ยนะครับยังไม่อยากไปมีปัญหาด้วยเลยนะครับซึ่งมันจะมีปัญหากับทางการไทยอย่างมากเพราะอะไรมาฟังกันนะครับ โดยสิ่งที่ก่อให้เกิดความยุ่งยากกับทางการไทยเนี่ยก็คือพื้นที่ที่ทางกลุ่มว้าแดงเนี่ยนะครับเขามาเป็นข้อพิพาทกับเราตอนนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่นะครับที่ใกล้เคียงกับของพม่ามากๆนะครับซึ่งถ้าสมมุตินะครับ ถ้าทางการไทยเนี่ยเจรจาแล้วเขาไม่ยอมถอนออกไปซึ่งดูข่าวแล้วเนี่ยไม่มีแววจะถอนแน่นอนและถ้าหากถ้าหากไทยนะครับใช้กำลังทางทหารเนี่ย โอกาสที่สงครามมันจะลามก็คือไทยอาจจะต้องสู้กับ กลุ่มว้าแดงและพม่าด้วยนะครับเพราะว่า พื้นที่ที่กลุ่มว้าแดงตอนนี้เนี่ยยึดครองอยู่และเป็นข้อพิพาทเนี่ยมันอยู่ติดกับทั้งไทยพม่านะครับถ้าไทยเนี่ยใช้ความรุนแรงเมื่อไหร่เนี่ยก็มีโอกาสสูงที่ทางพม่าเนี่ยจะไม่ยินยอมเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าจะเป็นสงครามสามฝ่ายเลยทีเดียวนะครับไทยพม่าและด้วยว้าแดงนะครับรวมไปถึงตอนนี้เนี่ยนะครับอย่างที่รู้กันก็คือว้าแดงเนี่ยเขามีกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดนะครับขนาดใหญ่หนุนหลังอยู่นะครับเป็นธุรกิจสีเทาขนาดใหญ่มากๆนะครับรวมไปถึงยังมีจีนเป็นผู้สนับสนุนหลักเพราะฉะนั้น คิดว่ายังไงเนี่ยนะครับโอกาสเนี่ยยากมากที่ทางการไทยจะใช้กำลังตอบโต้ทางทหารเพราะว่ามันจะมีปัจจัยสองตัวแปรก็คือพม่าและจีนนะครับที่จะยุ่งยากมากๆเพราะฉะนั้นการที่ทางการไทยเนี่ยจะเจรจาหรือใช้กำลังทางทหารเนี่ยมันยุ่งยากมากๆก็ตรงนี้นั่นนั่นแหละครับ รวมไปถึงนะครับถ้าทางการไทยเนี่ยเลือกที่จะทำสงครามหรือใช้ความรุนแรงนะครับซึ่งคงไม่เกิดนะครับ แต่สมมุติแล้วกันว่าถ้าเลือกใช้ความรุนแรงเนี่ยเราจะมีปัญหาทางด้านพรมแดนนะครับกับกลุ่มว้าแดงนะครับเพราะจริงๆเนี่ยไทยเราก็มีปัญหาเรื่องความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เดิมอยู่แล้วนะครับและยิ่งมามีปัญหากับทางว้าแดงเนี่ยก็จะเป็นการขยายความขัดแย้งให้มีหลายบริเวณมากยิ่งขึ้นทางการไทยก็จะเหนื่อยมากๆซึ่งจากที่หลายสื่อวิเคราะห์กันนะครับทั้งของไทยและต่างประเทศเนี่ยท้ายที่สุดนะครับหนทางเดียวที่จะสามารถเจรจาได้อย่างสงบที่สุดนะครับก็คือไทยเนี่ยต้องให้จีนมาช่วยเจรจาให้อันนี้เนี่ยเป็นแนวโน้มที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดเพราะว่า จีนมีอิทธิพลกับกลุ่มว้าแดงค่อนข้างมากนะครับผมคิดว่าในงานนี้เนี่ยไทยอาจจะต้องขอให้จีนมาเจรจาเพราะว่าไทยเจรจาเนี่ยไม่น่าจะได้ผลด้วยตัวเองนะครับอันนี้อันนี้เป็นการคาดเดานะครับและการใช้ความรุนแรงเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นเหมือนที่ได้กล่าวไปแล้วเพราะว่าถ้าใช้เนี่ยมันจะมีปัจจัยหลายอย่างขึ้นมาและเดาว่าต้องพึ่งจีนนั่นเองนะครับก็ท้ายที่สุดเนี่ยไม่รู้จะใช้ฝ่ายไหนในการเจรจาอาจจะไม่ขอจีนช่วยก็ได้นะครับก็อันนี้เป็นการวิเคราะห์เท่าที่ผมหาข้อมูลมาได้ทุกท่านคอมเมนต์คิดคิดเห็นต่างอย่างไรก็ คอมเมนต์มาได้นะครับสวัสดีครับ